เวลามีใครขอเรี่ยไรเงินนะคะ ก็ให้ไปอย่างเงี้ยค่ะระวังนะคะจะไปปลูกฝังความเป็นมิจฉาชีพในตัวหลายคนค่ะ ล่าสุดเองไปเจอแก๊งนี้เขากำลังมองว่าเป็นมิจฉาชีพ กู้ภัยไปขอดูใบอนุญาต ไปดูว่ามีหรือเปล่าค่ะ
ไม่รู้ผมมีหลักฐานที่ผมถ่ายรูปผมเก็บไปทุกปีพี่นี่ดูไหม
อ๋อ
จะดูความจริงอะพี่ต้องรู้กฎหมายพี่เดินเรี่ยไรเงินเนี่ยพี่ต้องรู้กฎหมายว่าเรี่ยไรเงินต้องขออนุญาตที่ไหน
กฎหมายคงจะไม่สะดวกนะคะเพราะว่าพี่เฉพาะอุ้ย ถ้างั้นเธอก็
อ่ะ
ต่อ
ดูหน่วยฮะดูใบอนุญาตครับ
ตรงนั้นสิคะอนุญาต
ไม่ครับใบอนุญาตมูลที่ครับ
อ๋อ อันนี้เป็นใบ
เจ้าหน้าที่ครับ
เดี๋ยวนะคะ โอ้ยสั่นหิวข้าวเหรอ
เดี๋ยวห้องกินข้าวก่อนก็ได้
คงไม่สะดวกนะคะ
คลิปนี้ยาวนะคะ ประมาณ 5 นาที
ตรงนี้ความ
ว่าไง
ครึ่งได้อะค่ะ
เรียบร้อยนะคะบางครั้งเนี่ยการควรพี่ใช้คำว่าของพี่ต้องควรก่อนนิด
โพสต์ลง Facebook ของผู้ชายที่ชื่อว่า
อ่า
นึงนะคะ
อ่า
และบางครั้งตามจุดพื้นที่พี่เข้าใจตรงนั้นนะคะในการเข้าออกมาในการจัดหาทุนนะคะ
สทปิ่นค่ะซึ่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเด่นชัยอยู่ที่อำเภอเด่นชัย
ครับ
ระเบียบการตรงนั้นนะคะในการตรวจสอบพี่ใช้คำว่าตรวจสอบนิดนึงนะคะปกติดูความเรียบร้อยตรงนี้หน่อย
จังหวัดแพร่นะคะ คือเข้าไปสอบถามหญิงคนนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาแอบอ้างหรือ
ครับครับเรียบร้อย
พื้นที่ก็แล้วกันนะ
เปล่าใบอนุญาตที่เห็นนี้นะคะก็ยังไม่ใช่ของจริงหรือไม่นะคะ
ไม่ต้องคุยที่สภครับจบที่สภ เพราะว่ามันบ่อยแล้วพี่ผมขี้เกียจตามพี่
ชายที่ตรวจสอบบอกว่าต้องมีกฎหมายการเรียรายเงินที่ถูกต้องต้องระบุเป็นเอกสารชัดเจน
เรียนตรงนี้พี่ต้องบอกว่าตรงนี้นะคะซึ่งพี่ต้องเป็น
ต้องตั้งจุดรับบริจาคแต่ผู้หญิงกลับบอกว่าไปตั้งจุดไม่สะดวกขอเงินเดินเงินเดินขอเงินเรี่ยรายดีกว่า
ในการจัดตั้งไว้ก่อนเลยตรงนี้นะคะจัดตั้งไว้ก่อน แล้วก็ตรงเนี้ยบางครั้งเนี่ย โอ้ยหนอ
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าไม่เชื่อนะ
เดี๋ยวนะคะพี่ตรงนี้นะคะพี่พอดีพี่มาทำงานตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ
ไอ้ที่มาเดินเรี่ยรายเงินส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยให้หรอกค่ะเพราะตั้งข้อสังเกตว่า
แล้วก็ดูความเรียบร้อยตรงนี้หน่อยแล้วกันเดี๋ยวถ้าเกิด
ครับครับเรียบร้อย
กลัวเป็นตัวปลอม
ยังไงก็ออกพื้นที่ดู
ถือว่าเป็นการเตือนภัยไว้นะคะเรายังไม่รู้ข้อ
ครับครับเรียบร้อย
พื้นที่ก็แล้วกันนะ
เท็จจริงว่าเธอตัวจริงตัวปลอมนะแต่พอเดิน
ไม่ต้องคุยที่สภครับจบที่สภ
เรี่ยรายเงินนะคะ
เพราะว่ามันบ่อยแล้วพี่ผมขี้เกียจตามพี่
ก็เลยดูไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่อะค่ะ
เรียนตรงนี้พี่ต้องบอกว่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ความเรียบร้อยนะคะบางครั้งเนี่ยการควรพี่ใช้คำว่าของพี่ต้องควรก่อนนิดนึงนะคะ
ว่าไง อ่า อ่า
และบางครั้งตามจุดพื้นที่พี่เข้าใจตรงนั้นนะคะในการเข้าออกมาในการจัดหาทุนนะคะ
ครับ ครับ
ระเบียบการตรงนั้นนะคะในการตรวจสอบพี่ใช้คำว่าตรวจสอบนิดนึงนะคะปกติพี่ไม่ค่อยยุ่งนะคะแต่ตรงนั้นไม่เคยต้องใช้คำว่าไม่ค่อยยุ่งนะคะ ก็ตรงเนี้ยในการขออนุญาตตรงเนี้ยจากลำดับเนี่ยจากบันทึกประจำวันนะคะจากรายละเอียดจากตรงเนี้ยพี่ใช้คำว่าจากนะคะดูความเรียบร้อยตรงนี้หน่อยแล้วกันเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงก็ออกพื้นที่ก็แล้วกันนะ
ครับครับเรียบร้อย ไม่ต้องคุยที่สภครับจบที่สภ เพราะว่ามันบ่อยแล้วพี่ผมขี้เกียจตามพี่
พี่มันจะ เรียนตรงนี้พี่ต้องบอกว่าตรงนี้นะคะซึ่งพี่ต้องเป็น ในการจัดตั้งไว้ก่อนเลยตรงนี้นะคะจัดตั้งไว้ก่อนแล้วก็ตรงเนี้ยบางครั้งเนี่ย โอ้ยหนอ เดี๋ยวนะคะพี่ตรงนี้นะคะพี่พอดีพี่มาทำงานตรงนี้ก็แล้วกันนะคะแล้วก็
ไม่รู้ผมมีหลักฐานที่ผมถ่ายรูปผมเก็บไปทุกปีพี่นี่ดูไหม จะดูความจริงอะพี่ต้องรู้กฎหมายพี่เดินเรี่ยไรเงินเนี่ย
อ๋อกฎหมายคงจะไม่สะดวกนะคะเพราะว่าพี่เฉพาะอุ้ย
พี่ต้องรู้กฎหมายว่าเรี่ยไรเงินต้องขออนุญาตที่ไหน
ถ้างั้นเธอก็
อ่ะ
ต่อ
ดูหน่วยฮะดูใบอนุญาตครับ
ตรงนั้นสิคะอนุญาต
ไม่ครับใบอนุญาตมูลที่ครับ
อ๋อ อันนี้เป็นใบ
เจ้าหน้าที่ครับ
เดี๋ยวนะคะ โอ้ยสั่นหิวข้าวเหรอ
เดี๋ยวห้องกินข้าวก่อนก็ได้
คงไม่สะดวกนะคะ